สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่โรงสีข้าวทวีทรัพย์นะครับผม ครับวันนี้จะ มาเปลี่ยนลูกปืนนะครับ โอ้เบอร์ใหญ่โอ้โหเบอร์ใหญ่ลูกเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อย
สามร้อยกว่าบาท
เฮ้ยถูกแล้วเนี่ย สั่งเอาหรือว่าไปซื้อกระลาน
ซื้อ
เฮ้ยถือว่าถูกนะถ้าสามร้อยกว่าบาท
ทั้งหมดมัน เท่าไหร่วะเดี๋ยวบิน
ลูกใหญ่เนาะ
ใช่
เบอร์ใหญ่ อ๋อ
เจแปนนะ
นี่
ใช่ใช่จะยี่ห้อนี้แหละ
ไปโอเค ลูกไหนแตกเนี่ย เดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะครับ แตกสองลูกเลย นี่ครับเตรียมติดเครื่องนะครับ อ๋อมันหอน รอบรอบมันเร็วดาเนาะ รอบรอบมันเร็วโอ้ดังเก๊ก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 ใช่ใช่
นี่ก่อนเนี่ยก่อนแล้ว
เออ
เราหลังเราหลังอยู่
อืม อันดับแรกเราจะปลดสายพานออกก่อนนะครับ นะครับเราจะบิดสายพานออกด้านข้างนะครับนี่ครับเรียบร้อยครับ ด้านข้าง บิดออกครับนี่ครับไม่งั้น เดี๋ยวมันจะดีดนะครับผม เนี่ยยังไงตัวนี้ก็นิ่มจะนิ่มกว่า นิ่มกว่าไฟฟ้านะ ไฟฟ้ามันกระชาก เนี่ยมีแรงกว่า โอ้ตัวนี้เป็นหกเหลี่ยมอีก
ใช่
โอ้ลูกผสมป่ะ
เพราะว่า
นี่นะ ลูกกลางด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โห
งานถึงว่าต้อง
ลูกกลางเบื่องี้นะต้องถอดถอดยาวเนาะ ก็มีใช้ได้อยู่ลูกลูกเดียว
สิบเก้า
ขนาดตัวนี้ตัวเล็กเนาะรอบยังจัดเนาะ แสดงว่าไดไดตัวนี้รอบมันเร็ว รอบเร็วมาก วันนี้หยุดนะครับผมเปลี่ยนลูกปืนก่อนนะครับลูกปืนแตกนะครับผม ยักษ์ใหญ่ลูกปืนแตก นี่ครับสภาพโรงสีสะอาดครับโรงสีที่นี่สะอาดมาก เฮ้ยเบื่อกันนี่เนาะต้องขันที่นิดเนาะ
ใช่
แต่ก็ต้องขันที่นิดเนี่ย ก็ดีกว่ามันมันไม่หมุนเลยมันก็ต้องขันที่นิดที่นิดอ๋อให้ออก ออกอ๋อยื่นงัด
นี่
นี่หลักการนะครับ เพราะว่ามันมันพื้นที่มันเคาะไม่ได้เนาะส่วนใหญ่เขาก็จะเคาะเนาะ
ใช่มันแล้วแต่
แต่เธอที่นี่งัดมันง่ายเนาะ
มันจะหลักการของใครของมัน
เออนี่ครับดูครับ หลักการครับปกติเขาจะเคาะออกนะครับผมแต่นี่เรา
พอออกงานมัน
หนีบไว้ก่อนนะครับแล้วก็
ใช้แค่คีย์ล็อกดีๆหนีบมันอยู่
เอาแข็งสุดนะครับคีมล็อกต้อง
แฉลง
วีกิฟเนาะ อ่าจะงัดออกนะครับ นี่ครับ
เป็นอะไรที่ง่ายมากเสร็จแล้ว
เพราะถ้าเราเคาะเราเคาะไม่ได้หรอกมันพื้นที่มันแคบ เฮ้ยจาระบีก็ยัง
ใหม่ ไม่เปลี่ยนเส้นใหม่
อ๋อมันมันมันกระชากมันกระ
มันมันดึงตึงไป
กระตุกกระตุกตึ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 กใช่ไหม
มัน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 คามันแข็ง
ได้ไหม
เลยทำให้รังปืนตัวนี้ไง
นักกล้ามนะครับนี่นักยกน้ำหนักทีมชาตินะครับบึ๊บ โบ๊ะนะครับผม อืม บอก มึงหยุดถ่ายก่อนที่ช่วยกูยกก่อน <laughs> วันนี้มาถ่ายอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวคนดูก็จะบอกว่าไอ้ตากล้องมันไม่ช่วยเขายกปะ <laughs> แต่ไปสอง ตอนนี้คลายคลิปล็อกก่อนนะครับผมคลายคลิปล็อกออก นะครับตัวล็อก แล้วก็ สกัดนะครับสกัดออก แต่ก่อน
ทวนเข็ม
แต่ก่อนกูเออ
โอ้โห
อ๋อเฮ้ย
แตก
มันอย่างนี้นี่เองเออมันฟรี
มันฟรีดัง
ดีเพราะมันยังไม่กินเผา
ใช่
ใช่ไหม
แต่มันมุตตาไม่ได้นะเพราะว่า จะไม่ว่าใส่นี่ได้นะไอ้พวกมันจะไม่ถึงขนาดแตกแต่มันมีการคล้ายๆลูกปืน
ใช้ได้แต่ว่าแรง
มันหอน มันหอนมันหอน
เออมันเป็นตัว
มันหอน
ใหญ่
เวลามันหอนมันหลบเสียงดัง
ถือว่ามันยังไม่มีเศษเนาะมันยังไม่มีเศษถ้าแตกเยอะนี่มีเศษเยอะก็ยังพอใช้ได้อยู่
ใช่
แต่นี่รอบมันเร็วด้าเนี่ยรอบ
โอ้ย ใช่เอาเอาไว้ใส่ไอ้พวกรอบที่ไม่จัดมาก
อืม แน่นไหมเนี่ยตัวเนี้ย
เหมือนดอก
เออหลักการเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวแต่หัวเข่านี่ จระบี
ตัวนี้ตัวใหญ่
เออแต่ปูน แตกไหมเอาลงแล้ว ปูนปูนยังแข็งอยู่ยังใช้ได้อยู่ของกูปูนชอบแตกครับ รอน้ำมันก่อนนะ
โอ้ จริงๆครับ
มันถึงติดเนาะใช่ เนี่ยพอโดนจาระบีแล้วมันก็โอเค ต่อไปเรามาถอดอีกลูกนึงนะครับ เรียบร้อยครับ เหมือนเดิมครับ เอาตัวนี้ออกนะครับ สั่น เมื่อวานหนักไปหน่อยนะครับเมื่อวานหนักชุดเจอชุดใหญ่เข้าไปครับ เกือบลังนะครับผม
ภาพตัดอะ จอดับเลย
เกือบลังครับ
เข้าห้องได้อะแม่ง ภาพตัด
กูกลับไปกูอาบน้ำไม่ไหวกูเปิดน้ำใส่อ่างกระโดดใส่อ่างเลยกูไม่ไหว
กูภาพตัดเลยอะแม่ง
เหมือนเดิมครับ เคาะออกครับ เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เปลี่ยนเลย บางคนก็ไม่เปลี่ยนนะครับแต่แต่ว่า จริงๆมันก็ใช้ตัวเดิมได้นะครับผมแต่ว่า
ไม่ได้
เปลี่ยนใหม่ก็ดีครับตัวนี้ครับ บางทีเขาก็ ในออนไลน์เนาะส่วนใหญ่จะมีแยกขายเนาะเขาจะไม่มายกยกชุดแล้วดิ
ใช่
เขาจะแยกขายเลย ไอตัวนี้ต่างหากตัวรัดต่างหากแล้วก็ นี่ครับถ้าทำความสะอาดมันจะง่ายตอนใส่นะครับผม แต่ถ้าเราไปใส่เลยมันก็จะ ใส่ลำบากนิดนึงนะครับผม นี่เป็นน้ำมันนะครับ เช็ดทำความสะอาดนะครับ ของมึงยังว่าสะอาดกว่ากูหรอกของกูเป็นเมือกเลย มันคนละโรงสีกันนะครับผม คนละหลักการนะครับ เทียบกันไม่ติดครับ อ๋อใส่ยกลูกเลย ของมึงของมึงใส่ง่ายของกูจะใส่แบบนี้ของกูจะใส่ตัวนี้ก่อนไม่ได้เลย
ฮึ
ของกูจะใส่ตัวนี้ก่อนไม่ได้ ของกูจะฟิตเลยเออ
เอามัน เอามันเป็นสนิมกินมันต้องเขาเรียกอะไรเอากระดาษทรายถูบ่อย
ของกูจะต้องเอาลูกปืนออกก่อนเพราะว่าถ้าไม่งั้น มันจะกลายเป็นแบบว่า พอเคาะเราลูกปืนจะรุดไงอืมของกูจะเป็นอย่างนั้น นี่ครับ เอช อี สองหนึ่งหนึ่ง เจ พี นะครับผม ตัวนี้เขียน หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เค เจ พี นะครับผมนี่ครับ
ๆใช่
อ้าว หมุนเขาแล้วใช่ไหม
อ่าของเก่า ไม่ร้องเอา
พอฝุ่นพอฝุ่น ใส่ไปครับ จำตำแหน่งได้ไหมล่ะหรือว่าไปวัด
วัด ไป
เตรียมวัดวัดใหม่นะครับผม เตรียมวัดใหม่เอาจาระบีเก่าออกนะครับผม แต่บางคนก็มักง่ายเนาะมักง่ายเคาะเคาะบนนี้เลยถ้าเคาะบนเนี้ยโอกาสลูกปืนจะแตกลูกปืนจะบิ่นใช่ไหม
ใช่
เราวิธีการจะต้อง อ่า มาเคาะด้านนอกนะครับผม
ไม่
บางคนก็มักง่ายไง
ต้องต้องเอาเก่าออกให้หมดเลย
อ่า
เพราะมันเป็นมัน
ไม่บางคนไปเคาะคาคาตลับตุ๊กตาเนี่ยใช่ไหม
ใช่
อืมถ้า เคาะคาตลับเนี่ยแรงกระแทกมันไปอยู่กับลูกปืนไง
เลยพวกนี้ก็ต้องเอานี่ทิ้งให้หมดเลยอันเก่าเพราะว่า
เศษ
เศษไอ้เศษเล็กใช่
เศษลูกปืนที่มันแตกนะครับ ต้องเอาออกนะครับผม
อย่าไปเสียดายมัน
เหมือนเดิมครับ อึ๊บ ทีมชาติไทยครับ เตรียมตัว กูว่า ไหวไหม
ไว้
มันจะไม่ไหวก็เมื่อคืนตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ฮึบทีมชาติครับไม่ต้องเอาขึ้น เหนือหัวนะครับผม เอาแค่หัวเข่าก็พอนะครับ นี่ครับ เราก็จะรัดพอตึงๆนะครับรัดพอตึงๆแล้วเรามาเคาะกันด้านนอกอีกทีนึงนะครับผม รัดให้แน่นนิดนึงนะครับผมแต่เราจะเคาะ อีกทีด้านนอกนะครับ
จะทรงแบบ
จะทรงเบื่อ ขออภัยแสงไฟมืดนิดนึงนะครับผม
ไปไหม
ตอนนี้ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วครับ พอดีแหละเต้เพราะว่าเคาะปั๊บมันจะขยับมาอีก เนี่ย เราต้องเผื่อนะครับผมเผื่อมาเวลาเราเคาะ รัดตัวนี้เข้าไปปั๊บนี่นะครับ หลังจากเรารัดเข้าไปนะครับมันจะขยับมาตัวนี้มันจะขยับนะครับผม ขยับมาฝั่งซ้ายนะครับนิดนึงนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เราก็จะเผื่อนิดนึงนะครับเผื่อพอรัดปั๊บ มันก็จะขยับมาฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับ
ใช่เพราะว่าตอนที่มันใส่นี่มันใส่ไม่ได้ไง หยิบมันยาว
อ๋อ หาตรงบ่าที่มันเรียบๆนะครับผม
โอเค
โอ้แต่ยาวจริง
อืม โอเค
ตัวนี้มันไม่ยากบ่ามันใหญ่บ่ามันใหญ่มันมีปัญหาเนาะ
ต่อไปก็ ใช่
เต็มที่อ่ะอันนี้ นะ เรียบร้อยครับล็อก
ได้ผม
ได้ไม่ถึงหรอกเพราะว่าใหญ่ไม้นี่
เออเออไม่ถึง
ไม่ถึงหรอกเพราะว่ามันลอยขึ้นนิดนึง
ถึงอืม ถึงร้อยแล้ว
ลอยแล้วเพราะว่า กลับไปกลับไปอีกเส้นหนึ่งเลย เอาลงนี้
ถึงแล้วคืนไปอยากคืน
เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เตรียมใส่จาระบีนะครับ เราจะอัดใส่ลูกปืนก่อนนะครับอัดจากด้านข้าง ให้เต็มก่อนนะครับ นี่ครับ ไปเราจะใส่แยมนะครับ ใส่เยอะๆครับใส่เยอะๆอร่อย นี่ครับอัดเข้าไปครับ กด ให้ จาระบีมันเข้าไปอยู่ในลูกปืนให้เยอะที่สุดนะครับผม เอาให้แน่นนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดความร้อนนะครับผม ลู่มากเนาะลู่มากของมันนี่ควันขโมง สีจนไฟใหม่ของมัน <laughs> ของกูนี่ไม่สีจนไฟใหม่อะ สีจนไฟลุกอะเด้ คือ ลูกปืนแตกแล้วไม่ยอมเปลี่ยนไงก็คือพอพอพอเหลียวมองเข่าปั๊บเฮ้ยใกล้จะเส้นแล้วไงสีต่อไงดันต่อลู่นะลูกปืนแตก ดันไปเรื่อยดันไปเรื่อยสักพักหนึ่งควันขึ้นเลย ไฟใหม่ลงสีเลยกู จาระบีก็จะมีเบอร์ของมันนะครับผมมาจาระบีจะเป็น ตามรอบนะครับ มันจะมีรอบสูงรอบต่ำนะครับผม ของเบอร์จาระบีนะครับ บางทีมันหนืดเนาะบางทีมันก็หนืด ถ้าหนืดไปก็จะเกิดความร้อนนะครับผม ถ้าเหลวไปก็จะไหลออกนะครับ ต้องดูความเหมาะสม ของรอบความเร็วลงสีนะครับ เรียบร้อยครับต่อไปเราก็ เอาอันเก่าทิ้งนะครับผม อืมจะใส่มันก็แน่นมันก็ถึงเวลามันเกินมันก็เยื่อหมอกมันเองไหมล่ะ
เดี๋ยวไปเจอกัน
นี่ครับ ฮะ
ว่าไงว่าตามกันได้หมด
เอาเพราะว่าถ้าใส่ฝาบนมันก็จะแบบ มันก็จะไม่ไหลไปไหนอะ แต่บางรุ่นก็จะมีตัวอัดเนาะตัวอัดจากข้างบนแต่รุ่นนี้ไม่มีนะครับผม เนี่ยบางตัวก็จะมี มีตรงเป็นหัวน็อตอัดจาระบีลงไปนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับผม บางทีก็คู่ใครคู่มัน
ใช่
นั่น
อืมลงเฉย
ติดคู่
ใช่ ของง่ายใช่
ทั้งๆที่มันเบอร์เดียวกันเนาะ เบอร์เดียวกันแต่ว่า
เออมันเป็นพวกนี้มันเกี่ยวก็ลงหล่อไง
ไม่ใช่ใช่ลงหลอมมาแบบ
มันมันแม่พิมพ์คือแม่พิมพ์ไง
บางทีวันผลิตคนมาคนละวัน
ใช่แม่พิมพ์มันคาดเคลื่อนได้
มาอยู่รวมกันเตามันก็เคลื่อนนิดนึง
ใช่ อืม ใส่ฝาพี่ไปฝืนมันก็ฝาแตก
นี่ครับมันจะทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอัดให้มันทะลุออกมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ
นะ
นี่ครับ
ไปส่งให้เลย
เต็มไม่เต็มก็ดูจากอีกฝั่งหนึ่งครับมันจะทะลุออกมานะครับนี่จระบีมันจะไหลออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คล่องเนาะนิ้วมึงเนี่ย นิ้วคล่องจริงเลยนี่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  จากประสบการณ์นะครับการใช้นิ้วนะครับผม
เต็ม
โอเค แสดงว่าถนัดนิ้วชี้นะครับ สองนิ้วเฮ้ยสามนิ้ว สามนิ้วไม่ไหว
นะครับ
อย่าเลยอย่าสามนิ้วเลยครับน่ากลัวนะครับผมบอกเลยครับ ไม่แนะนำนะครับสองนิ้วก็พอแล้วยังเก่งนะ มันเปื้อนนี่แหละนิ้วเดียวนี่แหละดีสุดละ
อืม
<laughs> หลายนิ้วมัน เรียบร้อยครับทีนี้ เตรียมใส่ฝา โบ๊ะนี่เรียบร้อยครับ อืมฟัง ใส่ไปเลยครับ เออนั่นแหละ ไปก็ล็อก ล็อกมูเล่นะครับผม มูเล่เนาะมันก็เรียกมูเล่
อืม
แต่จริงซับช่างลงสีทั่วไปเป็นมูเล่นี่แหละ
ใช่หมดเลยคุย
เออ
แล้วก็เป็นก็ ร้านเหา
แต่อันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
ปัญหาเรียกไป ของกูนี่ไม่ต้องเช็ดของกูนี่ฝุ่นแม่ง ปล่อยมันอย่างนั้นแหละ
นะฮะ
สะสมเข้าไป
อยากดูอาการมัน เราวิ่งไปสักพักหนึ่งจระบีมันจะไหลออกไหม
กระเด็นนะ
ใช่มันจะเล็งออกหรือว่ามันมันร้อนขนาดไหน มันจะเห็นความผิดสังเกตของการเปลี่ยนใหม่
มันก็ดูมันก็ดูง่ายเนาะ
ใช่ นี่ถ้ายังไม่เช็ดออกมัน ยังไม่รู้ว่าเก่าหรือใหม่
โอเคครับต่อไปล็อกตัวนี้นะครับ ดูลายเดิมนะครับผม สองตัว ขันน็อตใช่ไหม ขันน็อตรัดอีกทีนึงนะครับ โอ้ใช้เวลาเปลี่ยนเป็นชั่วโมงกันนะเนี่ย
ใช่
มาตั้งสี่โมงตอนนี้ห้าโมงแล้ว ขึ้นสายพานนะครับทีนี้ครับ เหมือนเดิมครับใส่ได้ทีละเส้นนะครับผม อ้าว เรียบร้อยครับต่อไปก็ ยัน ยันสายพานให้เข่งนะครับผม บล็อกไปเลยเออบล็อกรูดอีกเนาะ
ไม่รู้หรอกมัน
มันแรงดัน
มันแรงไปบางทีเราตึงขนาดไหนเราอ้ามไม่ค่อยได้นะ มันไปเรื่อย
โอ้ดูปั๊บเออบางทีมันก็ดีอย่างบางทีเราก็ เข้าไปดูบ่อยๆปั๊บเอ้าทีแรกกระล่านพอมาเช็คกระล่านกระล่านก็ถูกกว่าอีกทีนี่ ตอนแรกเข้าใจว่าไปซื้อกระล่านจะแพงไงแต่ก่อนเราเคยซื้อแพงไง เดี๋ยวนี้มันมันเช็คจากออนไลน์ไง
ใช่ ใช่
พอเช็คจากออนไลน์ปั๊บมันก็ต้องขายถูกกว่าออนไลน์ไง
เหมือนลูกปืนนี่ซื้อมามันแค่
เออ
สามร้อยสามร้อยแปดสิบยังไงเนี่ย
แต่ถ้าใครยังขืนขายแพงกว่าในออนไลน์ก็คือแบบคนก็หันไปสั่งออนไลน์แทนไหมล่ะ
ใช่
แถมไม่ต้องขับรถไปซื้อด้วย
นี่สามร้อยแปดสิบไม่ต้องเสียค่าส่งแค่ผ่านทางก็ไปซื้อมา
อืม
เราไม่เห็นของด้วย
อืมใช่
ข้อดีมันคือเรา ถ้ามันเห็นของแล้วมันไม่ไม่ถูกใจเราก็บอกให้เขาไปเอายี่ห้ออื่นมา ได้เลย
ต่อไปก็เรียบร้อยครับใส่สายพานเส้นใหญ่นะครับ เราจะใส่วงเล็กก่อนนะครับผม เหมือนเดิมครับบิดกลับคืนนะครับ ใส่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนครับ เอามาข้างบนลงมาของกูจากล่างไปบนแล้วแต่ถนัด
เฮ้ยเดี๋ยว
คีมล็อกหนีบไหม คีมล็อกหนีบเลยอย่างงี้ ล็อกสายไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ไม่งั้นมันรูดนะครับผมตัวนี้ มันเข่งมากเลยของมึง
นี่ทำให้ลูกปืนแตกนี่แหละ จะไปเอาสายพันธุ์มาเปลี่ยน
เออบางทีมันเข่งเกิน นี่ครับนี่ครับคันโยกครับ เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาลองติดเครื่องดูนะครับครับว่ามีอะไรอยู่ใกล้ๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวกระเด็นใส่นะครับนี่ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูนะครับ เข่งมันก็ดึงลูกปืนเนาะแต่ถ้าไม่เข่งมันก็สายมันก็กินสายพานสายพานก็รูด เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะหอนไหมครับ ตัวนี้หย่อน สายพานหย่อนนิดนึง ให้แต่เงียบ เงียบอยู่แต่ตัวนี้กระพือ
มันแตก
เออหย่อนนิดนึง แต่ก็โอเคเงียบแล้วนะครับ เงียบมากครับ นี่ครับ โอ้เงียบเลยว่ะ เรียบร้อยครับผม
คือมันก็คือว่ามันแตก
เออกระพือมันสายพานมันแตกโอเค
มันแตก
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับกับการเปลี่ยนลูกปืนนะครับ สองลูกวันนี้เปลี่ยนไปสองลูกนะครับผม ยังไง ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เรียบร้อย ถอนที่นี่ ถอนก็โดนด่าเลยวันนี้